Good morning. How are you ค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เรามาพบกันเช่นเคยกับวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ My Daily Life คือกิจวัตรประจำวันค่ะ คำศัพท์ที่เราจะเรียนกันวันนี้ใน My Daily Life คือ Wake up get up ตื่นนอน Brush teeth แปรงฟัน Have a shower อาบน้ำ Get dressed put on clothes แต่งตัว Have breakfast ทานมื้อเช้า Go to school ไปโรงเรียน Study เรียนหนังสือ Have lunch ทานอาหารกลางวัน Play with friend เล่นกับเพื่อนๆ Play football เล่นฟุตบอล Go home กลับบ้าน Do housework ทำงานบ้าน Do homework ทำการบ้าน Have dinner ทานอาหารมื้อเย็น Go to bed เข้านอน กิจกรรมต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นการทบทวนคำศัพท์ที่คุณครูได้สอนมาในเรื่อง My Daily Life ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สาม ให้นักเรียนดูรูปตามครูนะคะ ข้อ หนึ่ง A go to bed B get up นักเรียนจะเลือกตอบอะไรคะ ข้อ สอง A go to school B go home และข้อ สาม A play football B study math ทำได้ไหมคะ ครูมิขอสอนเพิ่มเติมคำศัพท์บอกช่วงเวลานะคะเด็กๆ มีอยู่ทั้งหมด สาม อัน อันที่หนึ่ง in the morning ตอนเช้า อันที่สอง in the afternoon ตอนบ่าย และอันที่สาม at night ตอนกลางคืน ทบทวนอีกครั้งนะคะ in the morning ตอนเช้า in the afternoon ตอนบ่าย at night ตอนกลางคืน กิจกรรมเก็บคะแนนท้ายบทในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนลองแต่งประโยคบอกเล่า เป็นประโยคกิจวัตรประจำวันง่ายๆนะคะ โดยครูจะกำหนดโครงสร้างประโยคมา ส่วนที่หนึ่ง ประธานให้นักเรียนใช้ I ทุกครั้งเลยค่ะ แปลว่าฉัน บวกคำกริยาในกิจวัตรประจำวันที่เราเรียนมาทั้งหมด สิบห้า คำนะคะ และสุดท้ายเราจะเอาคำศัพท์ที่บอกช่วงเวลา In the morning in the afternoon at night มาใส่นะคะ และประโยคบอกเล่าที่ขาดเลยไม่ได้จะต้องมีจุด full stop นะคะเด็กๆ ตัวอย่างเช่น I wake up in the morning ฉันตื่นนอนในตอนเช้า อีกอันนึงนะคะเด็กๆ I do homework at night ฉันทำการบ้านในตอนกลางคืน ให้นักเรียนดูตัวอย่างครู โครงสร้างครู แล้วให้นักเรียนแต่งประโยคมา สิบ ประโยคลงในสมุดนะคะ